สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พอๆกับช่องน้องอรเด้อป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ออกจากบ่อนนั่งกินก็มานั่งพักเนาะ
ล้างผักป้าลุงเอ้ย
ล้างพัก
น้องเยี่ยมไว้ใหม่แล้ว
ไฟใหม่แล้วกุ้มกุ้มแล้ว
ขัวเขาขัวป้าลุงไผ่ของเฮาน่ะไผ่อันมาตรฐานในของเจ้าน่ะมันบ่มาตรฐานบ่สุกจักเทื่อ
ไฟของแท้เนาะ
เจ้าก็เบิ่งแน่ของน้องเยี่ยมน่ะ มันเซได้ทันได้เบิ่งแน่ฮะครูก็โค
เฮาขัวน้ำล้างน่ะสุกแล้วบ่เนี่ยป้าลุง
อันนั้นพระเต้าจูบ
สาวอินก็ยังบ่ได้มื้อพู้
ไปดิไปดิ
ได้เมื่อแล้วเกี่ยวจะมาแม่ลูกพกเจ้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
แม่ลูกแกมาทำเมื่อ
จองสีฟ้าพุ่นสาวเยี่ยม
ไปดีไป
ระวังจองฮ้อนดาดหัวเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
เจ้าอย่าถือเด้อจองนะเจ้าอย่าถือเวลาเด้อคุณน้อยจะไปหาจองเขาไว้
สบายดี บ่ถือลายจังได๋เขาเจ้าสิขอจอง
น้อยก็จะขอจองนะฮะ
จองได้สัน
ขอได้เด้อบ่
ขอยังขอจองเขาว่า
ล้างผักบ่ลุง
จองจะได้
ผักสลัดจะแม่นงาม
มาเตอร์ คุย
อันนี้เป็นผักหอมป้อม <laughs> ขายแต่อยู่เนาะ
อยากได้อยู่
ผัวหนึ่งลูกหนึ่งลูกสอง
เป็นนายผัดสิพัวสองลูกสามนะ
ผักสลัดละงามอะดิ กินพันกับปุ้นเนาะผัก
ยากมากกับพันจะเคียงตัว
สลัด <laughs> พันปอกๆแล้วบ่
เออพันปอก
ฮะ
ผู้บ่าวโทรนำ
ได้ผัดโทรมา
อันนี้สิเป็นผัก
เอาไปซ้าไหมฮะเนี่ย
บัด
เสริม
โอ้ยอยู่ในนี่ก็โทรมาอัน กลัวนี่ก็ได้
<laughs> ผัวบ่เห็นเมียโทรนำเลยซะ
เมียไปกับผู้บ่าว
<laughs> ผักสลัดผักหอม ผักเสริม
ให้มันบดแล้ว
กินกับข้าวปุ้นด้วยเนาะ
อย่าว่าลายเห็นกันอยาก
แห้งก็อยาก
เห็นกันอยากจ้อยจ้อยนี่ค่ะ
จ้ะ
ข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นว่าใส่ตีนไก่บ่
มันกินบ่ได้ เขาเจ้าอ่ะ
ตีนไก่หลายๆลูกชิ้นหลายๆ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าว่าบ่หาอยากให้กินกับปุ้นพวกเสียนพวกสาย
แกง เออแกงว่าไอ้หน้ากระปุ้นใส่ตีนไก่นะ
มันสิยืดสิยาว
แกงเขียวหวานนี่เด้แบบคนไทยนี่ก็ใส่เขียวหวานนี่แซ่บเลย ที่มันเป็นป้า
อาจจะคือหลังทางไหน
2 โมงจะขอบ่ายโมง ก็ไม่เอาไปเลย นี่แหละฮะ 2 โมง
2 โมงบ่าย 2เมื่อคือบ่ายโมงแล้ว เขาอันหมา
มักเล่นก็เต็มถุง
ไหน
นั่นน่ะนะ
มะเขือยาพอ
มะเขือเทศ
เพื่อนมักเล่นมะเขือยาพอ
มะเขือเทศ
บัดนี้พอย่างไกลมาบัดนี้ยังเนาะว่าสิ
นั่น เตาเฮาแล้วใส่ข้าวเดียวแล้วสิสุกแล้วพู ขัวกับขัว
เอาเตาของแท้กับของปลอม
เตาของแท้
โอ้
อ้าว
ย
ผัวโทรนำอีกเลยนะ
จ้าสิโทษยังโทษดำโทษนี่ก็อยู่นั่นนี่ก็ได้โอ้ย
เฮ้ยบ่ เฮ้ยขอเงินแน่จะว่า
ใช้เบิดเงิน
ป้าดำกำลัง ย่างตีนปะลุงเอ้ย
เยอะกันเห็นพักนี่นะคือว่ากระปุ่นนี่นะ เยอะ
เฮาละอยากขับปุ้นเฮ็ดหน้าแบบว่าตีนไก่หลายๆใส่เลือดใส่ลูกซีน
มีไก่ละลายลูกซีดแน่
เอามาได้อยาก
ว่าแล้วน้ำลายไหล
ทำอะไรตัว
ว่าแล้วน้ำลายไหลอยาก
ไล่ ไล่แล้วก็เสร็จเอา ตัวที่ทำล้างหรือบ่
ตัวอะไรเนี่ย
ห่วยห่วย น้องเยี่ยมอูดแล้วพู
ว่าจะทำอย่างไรบัดนี้
สาวจอยอยู่ไสไปนำมาเลย หน้าที่สาวจอยปั่น
มันพริกเรียกกว่าอีบอก
ขัวต่อแล้วเขาจะยังบิดอยู่เขาจะบิดแล้วเขาก็ขัวต่อกำลังขัวม่วนว่าซั่น
ขัวมักพริกไม่ขัวอันต่อตอนนี้ใครไปเอามาใหาย
อ้าว ขัวพริก
ก็มันมีก็ไปเอา
ของแซ่บบ่ต่อ
ผักมือเมื่อ
มาคุ้งเฮากกน่ะจนบางบ่ลงเลยพู
บ้านบะหมุงทางต่อกับ ทางสนุก บ้านเรามาค่ะ
ลามาค่า
หลายเต่าอ่อนเต่าเขาเจ้าน่ะหลายหลายกระทั่งห้าวเราห้าสิแม่สิดินกับบ่มี
<laughs> เพื่อสิเฮ็ดทางหนึ่งเป็นของง่ายเนาะ
เขาเจ้าน่ะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยก็เห็นไหวก็ไปเอา
เมื่อก็เดินทาง2 ชั่วโมงเด้อ ไป
2 ชั่วโมงใกล้ๆนั่นน่ะ
อ้าวข่อยขับรถซ่าดิ
อ๋อแต่ทางแหวกเข้าไปน่ะใกล้บ่
กะ2 กิโลครึ่ง
สามได้2 กิโลครึ่งกะว่า
ไกลเติบอยู่2 ลัก2 ลักครึ่ง ประมาณ
กะว่า ไปฮอดบ้านเฮาพู้นบ่
ทำบ้าน ข่อยไปหาบ้านมันนะจ้า
เออใกล้เติบ
ไกลเติบ ตอนนั้นให้เบาหุงครับนะ ครึ่งชั่วโมงก็ฮอด
หากมันก็เอาไปลงไอ้พวก เอาไว้
หามันก็ไปโอ้เห็นหาพักอันไปตามอันเจียซีฟู้ด
เอาอีกเลยนะเฮ้ยอาหารทะเลบ่ <laughs>
หอมได้ใส่ลาบ
ปลาหมึกว่าโดยเฉพาะ
ลาบผักชี บ้านฮานเอิ้นผักหอมป้อ
ผักหอมป้อม
แต่เขาเจ้าน่ะเอิ้นผักชี
<laughs> บ้านเฮาเอิ้นผักชีบ้านเขาเจ้าเด้ ผักหยังผักชีลาว
ผักชีลาว ผักเธออันผักหอมเปรย์ผัด
<laughs> อิหยัง
เอิ้นหยังวะ ผักอัน ซีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งบ่ผักเสริมนี่เด้ซะ
ผักชีฝรั่งก็จะเอิ้นคนไทยนะ บัดหอมเสริมนะสะระแหน่
สะระแหน่ <laughs> มันผักเสริมมันเอิ้นสะระแหน่
ไฟสู่ใบแมงลัก
แหมติ
นั่นนะเขาเจ้า
จื้อขึ้นใจเลยเลยเนาะใบแมงหลอกใบแมงลักนี่
ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพนะวะเขาเจ้าใส่ไปซื้อสะอมให้หน่อยยังเด้สะอม
ผักคาบ่
สาขาแล้วบ่ฮู้จักเนาะไปกรุงเทพไป หาเลาะหาบ่มีปั๊บ <laughs> ไปถามเขาเจ้าสะอมอิหยังคือสะอม เขาเจ้านี่เด้ <laughs> สาขาบ้านนาโมงนี่แล้วอะ
บ่จัก <laughs> บ่จักผักสะอมบ่
เออบ่จักเด้
บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักขาบ่
ไปซื้อแกงเปิดยังอีกเนาะมีแกงเปิดแกงหน่อไม้โอ้ย แกงหน่อไม้บ้านเฮานี่แล้วจะแกงอิหยังวะ
<laughs> แกงเปิดบ่
หา แกงเปิดเจ้า
ป้ามักเล่นนี่แต่มันงามอะดิสีงามอะดิ
น้องลูกแล้วเนาะไปโรงเรียน
เป็นแต่สิแซ่บแต่รสชาติมันบ่มัก
ซี่มึงด้วยจักหมากหนึ่งนะ
เฮ้ย บ่มักบ่
จัก
กิน
มัก
ละล้านอีกละ
แหละผิวดี
ตัวทางนั้นหั่นนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ถือมาอันเดียว
เพิ่นมาได้ตีนนั่น
กินอ่างเฮาอีกบ่ลง
บ่แม่นว่าสุภาพสุภาพเท้าไก่คือบ่าวดาว
<laughs> เท้าไก่
เท้าไก่
เราสุภาพประวัติภาษาบ้านเฮาเท้าตีนไก่ จี้บังแมวอ่อนจักหมา
เอาเลยโตลองดู
เขากินอะไรผิวดี ขอยกินมา 10
แม่น
ผิวดีผิวเนียน
กว่าปี ดำกว่าเก่า
<laughs> ดำคือเก่าวะสิ
หมากน้อยๆแล้วอันหมากน้อยๆน้อยๆมันก็รีบกิน
ลองดู เป็นอะไร กัดแล้วหมูให้มันเบิดหมาก ในมันแห่งกระแซบเขาเจ้าว่ะ
ไปปั่น ปั่นกิน
เจียวเค็ม อื่นบ่ลง
เจ้าจอย
ตำบักหุ่งเออหมากเท่านี้คืออยู่
เขากินนั่นมาไอ้มะเขือเทศราชินี
มาเตือนพี่น้องเอ้ยผ่าเสร็จทาง
หมากอัน อันนี้ก็เจ้าอันนั้นก็เจ้าปั่น
อย่า
ผ่าเสร็จมือต้องติดโต
ใส่น้ำส้มใส่นม แซ่บกว่ากินสด
เรื่องปั้นเนี่ยขอบ่เคยปั้น
เย็นเขาจะปั่นกินกันลุงเลย
มันบ่คือกันกับอยู่เรือนเลย
ตำบักหุ่งคืออยู่
ก็อยากกินน้ำแข็งใสเลย
หุงซุปมาเละมันก็แซ่บ
อยู่เรือน
มันดิบๆเนี่ยมันคือ
ทั้งขายทั้งกิน
มันเป็นยากกับพี่น้องเอ้ยโฆษณาขาย
หากินบ่ได้
<laughs>
นะ
หลอกลวงหน้าก็เลย อันบุค่าตัวนี้นะเว้ย
กินหยัง
จ้าบักนาวก็อยาก เฮ็ดบ่เป็น <laughs> บ่ได้กิน
แม่ค้ายังเฮ็ดบ่เป็น
เอ้า บ่เป็นแล้วบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมีสิเฮ็ดยามใดแล้วมันจะใส่ไปหันไปนี่
สะจอยน่ะเตรียมโต๊ะปุกมาปั่นข้าวคั่วหมักพริกโลด
เฮ็ดก็บ่ได้ใส่แต่นมค่ะ
มาฮอดนี้ก็สมมาประควรแล้วปะลุงน้องอรสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
บีบบักนาวใส่
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุง